สวัสดีค่ะ พบกับ T and O Family นะคะ วันนี้เรามากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ บุฟเฟ่หัวละ เจ็ดสิบเก้า บาทที่ร้าน เส้นเติมตีนนะคะ อยู่ที่คลองรอห้า ของเยอะมากนะคะ เรามาเช้าแบบของยังแบบเยอะ คือชอบตรงที่ว่าของยังแน่นอยู่ตอนเช้า คือทั้ง เอ่อ ข้อ ข้อไก่ ขา ขาไก่ แล้วก็เลือด อุ๊ย บอกไม่ถูกดูในภาพแล้วกันมันเยอะ แล้วก็มันน่ากินด้วยตอนเช้าแบบของเยอะ ใครที่อยากแบบได้ของเยอะๆ แนะนำให้มาตอนเช้านะคะ ฮะ มาตอนเช้าเราสามารถเลือกโต๊ะได้ เพราะว่าถ้าเกิดมาสายๆหน่อยอ่ะ เขาบอกมาว่าโต๊ะเต็มนะคะ เพราะตอนแรกคือร้านน่ะก็มีแค่ข้างแค่ข้างหน้า แต่ตอนนี้เขาต่อเติมไปด้านด้านหน้าไปแล้วนะคะ เพราะไม่พอสำหรับลูกค้านะคะ เพราะตอนเที่ยงคนแน่นมาก ขอบอกอย่ามาตอนเที่ยง ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์ก๋วยเตี๋ยวนะคะ แล้วก็ขนมจีนนะคะ ตักได้ไม่อั้นเลยหัวละ เจ็ดสิบเก้า บาท ก็จะมี เอ่อ น้ำพริกนะ น้ำยาแกงกะทินะคะ แล้วก็แกงป่านะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็แกงเขียวหวาน ขนมหวานก็จะเป็นรวมมิตรนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ไอชมพูชมพูนั่นน่ะ <laughs> นี่ โต๊ะตอนนี้นะ เราสามารถเลือกได้ เพราะเรามาเช้าอยู่ โต๊ะว่างมาก เลือกตรงไหนก็ได้นะคะ ตอนนี้แบบโต๊ะว่าง จะเลือกนั่งตรงไหนก็ได้นะคะ บอกเลยว่าตามใจชอบเลยจ้า ตักแบบเต็มชามมาก นั่งรอก่อนนะคะ รอใครอ่ะ รอป๊าตักอยู่ ให้ชมบริเวณรอบๆร้านก่อนนะคะ เรามาเช้า ของเยอะ กินกันก่อนเลย โห ชามใหญ่มาก กินไม่คุยกันเลยนะคะ อร่อยไหม
อร่อย
ตอนนี้เราเหมือนผู้ประสบภัยนะคะ ย้ายจากโต๊ะโน้นมานั่งโต๊ะนี้นะ
ติดฝน
ฝนตกหนักมากนะบอกเลยนะ แบบ ถ้าเราไม่ย้ายจากโต๊ะนั้นนะ บอกเลยว่าน้ำท่วมแน่นอน
ยิ่งกว่าน้ำท่วมอีก ลงเต็มเต็มหัวเลย
ป๊าป๊าชามที่สองค่ะ ดูสิ ชามเขาก็ใหญ่อยู่นะ แต่ก็ไม่ยอมแพ้นะคะ ชามที่สองนะ มาเลือกเส้น กำลังลวกเส้นให้วันนั้นเขาเขาบอกว่าไงอะ ฝนหยุดให้แค่วันเดียวใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ตกหนักเหมือนเดิม แล้วก็ทางเข้าเขาจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ ดินแดงใช่ไหม แบบขี้โคลนแบบดินแดงอะ คือเหมือนเราเหมือน ประสบภัยมากตอนไปกิน แบบแต่เราคุ้มนะ เพราะว่ามันอร่อยนะป้าเนาะ
อืม
ดูจากลักษณะหน้าแล้ว น่าจะสองชามไม่พอ กินเหมือนผู้ประสบภัยเหมือนเป็นคนไปอดมาจากที่ไหน <laughs> ร้านเปิดเก้าโมงนะคะ ถึงห้าโมงเย็น เรามาเช้าได้เปรียบ เราต้องย้ำว่าเรามาเช้า เพราะเดี๋ยว เขาเห็นในคลิปมันไม่มีคนไง แต่จริงๆแล้ว มันคนเยอะมากตอนเที่ยง
อันนี้เครื่องในเหรอ
อันนี้ป้าเลือกอะไรเนี่ย ข้อไก่หรือว่าตับ อืม เครื่องในใช่ไหม
อืม
เครื่องในเปล่า
อืมข้างใน
แล้วก็มีเขามีผักแบบผักที่ลวกไว้อะเหมือนกับต้มจับฉ่ายอะ ใช่ไหม อันนี้ไอ ไก่ น่องไก่ แล้วก็นี่เลือด ชามใหญ่มาก ชามที่สองไปแล้ว บอกเลยว่ามีชามเดียว ชามเดียวนะ ของเนี้ยกินแค่ชามเดียว เดี๋ยวนี้ตักเอา ตักเอา มะระหวานเนาะ ใช่ไหม มะระ
ใช่มะระหวาน
ตอนนี้แม่กำลังจะไปตักขนมจีนแล้วค่ะ ดูดู ฝนตก โอ้โห ผู้ประสบภัย เดี๋ยวเขาก็เก็บโต๊ะวิ่งกัน ลมพงลมพัด เนี่ยคนเขาก็เริ่มมาทานกันเรื่อยๆแล้ว เพราะเขามา ส่วนมากจะเป็นพนักงาน ตอนแรกเรานั่งโต๊ะฝั่งโน้น แล้วเราย้ายมาฝั่งนี้แหละ เพราะว่า ฝนสาด อืม อร่อยมาก กินมาละ ถูกใจไหมร้านนี้เป็นไงบ้าง
อร่อยอร่อย
ไก่เขาก็ตุ๋นเปื่อยใช่ไหม อันนี้สึกมาได้กี่วันเนี่ย เราจะกิน
สองวันไหม
สองวันพามากินก๋วยเตี๋ยวไก่เลย ผมยังไม่ขึ้นดีเลย อร่อยมากชามที่สองแล้วนะของป๊านะ แต่ว่าของมีชามเดียวนะคะ แต่ว่า ตักตีนไก่ค่ะ ชอบกินตีนไก่ ตีนไป ตีนไก่ไม่ใช่ตีนไป <laughs> ตีนไก่เขาเปื่อยนุ่ม นี่ขนาดพูดน้ำลายยังยืดเลย เราต้องซ้ำไหม ต้องไปไหม เงียบอ่ะ
ไป
เออ ไป <laughs> ที่นั่งกินแบบไม่พูดไม่จานี่คือเสียงฝนตก แล้วก็ตกหนัก แล้วก็ทั้งลมทั้งฝนนะคะ แบบ อื้อหือ นั่งท่ามกลางสายฝน แม่ก็กินไปสองชาม ขนมจีน จานหนึ่ง แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง ส่วนป๊าก็ก๋วยเตี๋ยวสองชาม แน่นๆ ไก่เต็มชามเลย แบบอิ่ม ถามว่าเอาอีกชามไหม บอกไม่ไหวแล้ว อายุมากแล้ว กินได้ไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนกินทีสองสามชาม คือทุกคนกินเสร็จหมดแล้วนะคะ เหลือคนเดียว ขอร้องได้ไหมว่าอย่าเร่ง ขอดูดตีนไก่แป๊บหนึ่ง นั่งรอไปก่อนนะ ตีนไก่เปื่อยมาก บอกเลยว่าของโปรดเลย ถ้าใครชอบแบบตีนเนี่ยต้องมา นี่นะคะจะเป็นภาพภายในร้านนะ ถ่ายไว้ให้ดูนะ
คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับร้านเส้นเติมตีน ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ